ก็สวัสดีนะฮะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอพูดเกาะตัวก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครที่กำลังจะรับชมนะฮะ ก็ขออภัยในคำหยาบนะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิป funny นะฮะ อาจจะแตกต่างจากคลิปเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งเกม Minecraft นั้นผมก็จะ cast พูดเพราะซะส่วนใหญ่นะฮะ แต่คลิปนี้จะมีคำหยาบบ้างนะ ก็เป็นคลิป funny แบบสำหรับคนที่แบบเบื่อผมพูดแบบช้าๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น funny ของเกม Far Cry สี่นะฮะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมได้นะฮะ แล้วก็ผมก็พูดชื่อเกมผิด fail นะครับ เป็น Far Cry สาม ตอนจบฮะ ก็ประโยคเดิมฮะ เป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยโย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย ขอต้อนรับสู่รายการ พี ไอ Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Far Cry สี่ กัน วู้โอ้แหลกจัดนะครับ สวัสดีพ่อค้า น่าอันนี้ก็เป็นคลิป moment นะ โอเค วันนี้เราก็จะมา อ่า หาสัตว์กันนะฮะ อ่า หาสัตว์ นะ เนื่องจากกระสุนน้อยซะเหลือเกินนะ เราก็จะมา เอ่อ ทำกล่องใส่กระสุนนะฮะ ต้องหาตัวบารอนนะฮะ อ่า อยู่ไหนวะ เอ่อ อันนี้ อ่า นี่ไงฮะ โอเค มาร์คสักกระเบิกไปเลย อ่า อยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮะ อ่า เราก็จะ เอ่อ เราก็จะเดินทางไปด้วยอีนี่นะฮะ ก็คือ อืม เขาเรียกว่าอะไรวะ เหินฟ้าไปเลยหนู เฮ้ย ฮึบ ฮึบ อ่า วู้ฮู้ บินไป ฉันจะบินบินไป โอ้ yeah man โอ้ แหลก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  จัดว่าแหลกนะ อ่าฮ่า อ่าฮ่า วิ ลงลง เออหือ อื้อหือ ขาเกือบหัก อยู่ไหนจ้า อันนั้นกวางนะครับ อีเจ้าตัวนี้รู้สึกจะหายากพอสมควรเลย ถ้าเจอน่าจะเผาให้เรียบเลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหน What the fuck นะฮะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยฮะ อยู่ไหน ฮะ อ้าวโอ้โห นี่ถึงกับปากระสุนเล่นกันเลยทีเดียวนะครับ อือหือ ยิงนก โอ้โห ไม่โดน อ้าวฮะ โดนแล้ว เฮ้ย มีคนยิงกัน มีคนยิงกัน เขาต้อง เขาต้องการความช่วยเหลือ อู้ อู้ ขาหัก ขาหัก เดี๋ยว เดี๋ยว ฉีดไวอาก้าแป๊บนึง เฮ้ย มีคนต้องการความช่วยเหลือ ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว เอาเฮ้ย เป้าหาย เอ้า เป้าหาย What the what มึง มึง อะ The fuck อื้อหือ กูนี่ ขอรูปไร้ลมแล้วหน่อยเถอะ อ่า เป้ากลับมาแล้วนะฮะ อ่า อะไรอะไรเขายิงอะไรยิงอะไรเขายิงอะไรฮะอย่างนี้ต้องเอาศพไปอ่ะอ่ะ ใจเย็นฮะใจเย็น จับศพมาอ่า
Hey, hey,
วัด
I want to tell you something.
ปะ อะไรครับ ต้อง
That was close.
อ๋อต้องการเห็นไอ้นี่มันโดดออกไปฮะ เอ้าเจอริเบอร์วิ ว
Hey, come here.
กำ อะไรครับ อู้อู้เชิด อู้กดผิดกดผิด อ้าว ลบห้าสิบเค เลยอ่ะเฮ้ยเขาบอกให้พูด ว่าเอ้ยกำอีอีจูบุจูบุ ตู้เอ้ยเฟล แน่ what the เฮ้ยเราไปที่อื่นกันดีกว่าฮะอีนี่ละ อืม เราไปหาที่ไปกันดีกว่านะฮะอ่า โอ้เฮ้ยมีอีกที่นี่หว่าโอเค อ่าไปรถเลยฮะรถรถอยู่ไหน นี่ลิงอะไรเอ่ย เอ่อกด E มันคาบอะไรได้วะ ไอ้ลิงตัวนี้มันคาบไปได้โอ้ไม่ได้สักอย่างเอ้ยไทเกอร์ โอ้ เย็ก ควายภูเขาอะไรนี่แหละนะฮะจำไม่ได้ขึ้นไปไงเนี่ยฮะ ขึ้นไปไง what ฮึบฮึบฮึบโอ้โห ไปให้สุดขอบฟ้าฮึบอ่ะเฮ้ยชิบอ่ะเฮ้ยชิบโอ้โหความมักง่ายของมนุษย์นะฮะอือหืออ๋อเจอทางไปสักทีเสียงเหี่ยวมาจากไหนเนี่ย What's up
सलाम बेटा आजे।
เออเมื่อกี้ผมดันฆ่าคุณไปครับ จะไปคุณหน้าเหมือนกันยังนะฮะ ทิ้งบุหรี่อีกเดี๋ยวป้าก็ติดไฟหรอกโอ้ ไม่รู้เรื่องนี่พวกนี้ แม่อุ้ยรถ อืม thank you very much นะฮะ ไปกับรถคู่ใจเลยครับ แม
Thanks for tuning into Radio Kirat.
นแม
Now, I don't know if you guys have heard, but apparently there's a crazed killer running around Kirat with a thing for math.
น แมนโอ้โหตะลุยป่าตะลุยป่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหรถอื้อหือยิ่งกว่า
Like
The Fast แปดอีกเอ้ยมันจะไม่ออก
card. Like, so I, I have that perfect
อือหือเอาเฮ้ยขวางทางเออ
playing cards. Those are those are already taken. I was thinking, what about a nice
อ่า เดี๋ยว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 เฮ้ยฮอนี่นา หวัดดีจ้า ไปเลยขับไงวะเนี่ย อันนี้ขึ้น ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  แต่แต่แต่ แต่แต่แต่ แต่แต่เฮ้ยนั่นไง นั่นไง ไปไหนไปไหนฮะไปไหน อ่า หลับ หลับไปเอาหนึ่งเองเหรอวะ เอาหมูกำไม่ผิดตัว เราไม่ได้ต้องการหมูนะครับ กำพริกเฉยเลย อิวแมน เออ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย มีคนต้องการความช่วยเหลือ ร่างกายลอน ยิงใครนะ ยิงใคร โอ้ เสียเวลา อยู่ไหนวะ อยู่ไหน What โอ้ Hi เออ คือ ผมมี มีเรื่องอยากจะถาม คือคุณพอจะเห็น เออ บารอนแถวนี้ไหมครับ อ่ะอ่ะ
Dandak was rescued by a goat farmer a few days ago,
ฉันไม่เห็นหรอกนะว่ามันอยู่แถวไหนอ่ะ
but he has such horrible night terrors.
ก็ลองไปหาแถวๆ นั้นสิแถวไหน
The only way he can sleep now is if he's surrounded by goats.
แถวนั้นแหละ แถวไหนล่ะครับแถวนั้นแหละ
The gods died a long time ago.
อื ม ฉันก็คิดว่ามันน่าจะอยู่แถวนั้นแหละ
When they get tired of beating slaves in the city of pain, they make them beat each other.
แต่ถ้าแกไม่ลองไปแกก็คงไม่ เห็นหรอก อ่ะ แกต้องรอไปบ้าง งั้นฉันไปก่อนละ
What is this place coming to?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เออ งั้นฉันไปก่อนนะ เดี๋ยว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  ไปไหน วะ มึงบอกไปไหน
Namaste, Ajay.
โอ้ แม่งเอ้ย ถือปืนพกแล้ว ทุกคนวิ่ง คนหลบ นะ ยิงคู่ ยิงคู่ ไปที่อื่นละ เออ ไป เอ้ย เราต้องการเนื้อ ไอ้นี่ นี่หว่า มาทำอะไรดีวะ อันนี้คืออะไร เฮฟวี่ อ่า เราต้องการ เอ๊ะ มันจะไปหาจากไหนวะ อ้าว พริกกำ หมูอีกตัว เออ งั้นเราหาที่ไปกันเลยดีกว่านะฮะ เราไปไหนกันดีนะ ไป เออ ไปยึดค่ายแดงดีกว่า โห อยู่นี่เลย เออ เอ้ย ว้าไปเร็วกว่าเยอะเลย น่า เยี่ยมมาแล้ว โอ้โห หวัดดีหนุ่มๆ เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน A เอ ที วี นี่หว่า จี ที เอ เอ้ย ไม่ใช่ เอ็ม ที เอ เอ้ย ไม่ใช่ เอ ดับเบิลยู พี เอ้ย ไม่ใช่ กำ เอ ที เอ็ม เอ้ย อุ้ย ช้าง ช้าง อื้อหือ อยากขี่ช้างมานานละ เล่นมาตั้งนานยังไม่เจอช้างให้ขี่ ขอขี่หน่อย ขอขี่หน่อย ขอขี่หน่อยไง เยี่ยม อื้อหือ เดินไปเลยจ้า เฮ้ย ลุงระวัง แต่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 แน่ๆ กด กด F คืออะไรวะ ลบ อ่ะ เฮ้ย แรด แรด เดี๋ยว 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 มีอะไรต้องใช้แรดไหม อ่า โอเค ไม่มีจะได้ไม่ต้องฆ่านะฮะ ไปเลย วู้ฮู้ Run run elephant come on man what the โอ้ what this มันคือหยังอ่ะ มันคืออะไร เอากำอ๋อ อ๋อ เราได้จุดหมายใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปเก็บก่อน เย่อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันคืออะไรวะ
On good financial will be moving on up.
วะ เออ ใกล้มืดแล้วด้วย ด้วยนี่ว่า เออ ไหนๆก็ใกล้มืดแล้ว เราไปซ่อมด้วยเลยดีกว่า
Money.
โอเค เราได้รถยักษ์มาแล้วฮะ เย่
Drugs are fun.
ลงจากรถสิครับ
Ravi Rana will say it again. Drugs are
คืออะไรอะ อาร์โม อะไรสักอย่าง โบนัส โอ้ ไม่เป็นไรครับ เอ้ย อันนี้เกมใช่ไหมเนี่ย เออ ไหนลองดิ คล้ายๆยิง อาร์ พี จี หรือเปล่านะ แน่นไงครับ ยิง อาร์ พี จี ด้วย Outpost Master ให้ทำอะไรอ่ะ มันมีปืนอยู่กี่กระบอกวะ เอากระบอกเดียวนี่วะ คืออะไรวะ ไม่รู้แล้วฮะ มาจังหวะนี้ มาจังหวะนี้ครับ นักบู๊อันดับหนึ่งของเรา เจสัน เอ้ย ไม่ใช่ เอเจ เดี๋ยววะ ระเบิด ระวัง อ้าว ไม่โดนอีก เอ้ย จี จี ดับเบิลยู พี ไม่ได้แจ อาเจกาเลอะไรครับ อาเจกาเลเหรอ กาเลเหรอ เมื่อกี้เรียก เรียกว่าอะไรนะ เอ้า มันอยู่ไหนวะอีกตัว โอ้ มีหลบอย่างนี้ใช่ไหม มีหลบก็ต้อง อ้าว หลบไปไหนฮะ หลบไปไหน อื้อ เย็ดเค หลบเออหลบ อ่า เอา Postmaster นั้นจุดจุดนี้ฮะ โอ้ ได้เงินมาด้วย ออก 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 กำ อ่า โอเค ณ จุดจุดนี้แล้วก็ไปยึดค่ายแดงกันครับ เอ่อ แล้วรถล่ะ รถ เอ้ย นอนก่อน โอ้โห ใกล้มืดแล้วต้องนอน อย่านอนดึกนะครับ พ่อสอนไว้ แล้วก็นอนดึกกันทุกวันเลย โอเค ตั้งปลุกไว้สัก เอ่อ เช้าเลยแล้วกันนะฮะ โอเค นอนไป เยี่ยม ตื่น ตื่น ขึ้นมา แกะขี้ตาล้างหน้าแปรงฟัน อ้าว รถหาย Hey man I need the รถ เฮ้ย เดี๋ยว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  I need the รถ What the เออ คุณป้าครับ ผมขอรถได้ไหมครับ อ่ า
Yes, take it, of course.
เยี่ยม
The tank is full.
เฮ้ย อ้าว เฮ้ย มึงมาไง โอ้โห ไม่เป็นไรครับคุณป้า ผมมีรถขับแล้ว อืม เป็น เอ ที เอ็ม ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ เอ ที วี อ่า รถซิ่งครับ รถซิ่ง แหม สวัสดีลุง แหม ยังเดินมาไม่เสร็จอีกเหรอวะ สวัสดีช้างน้อย โห นั่นมันสะพาน เออ เออ ก็สะพานดีกว่า พูดผิดตรงไหนวะ กำ อีอี อ่า ณ จุดๆนี้นะฮะ ฐานแดงโดนเรายึดแน่ๆ มึง มึง พวกมึงหนีกูไม่ทันหรอก ว้า เฮ้ย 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 man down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  ไงดีครับ อ๋อ แค่เหยี่ยวตัวเดียวเอง ยายา อะไรครับ อาร์ เจ กาเลม ใคร ใครกาเล เฮ้ย เป็นไงบ้างเพื่อน อ้าว ตายแล้วเหรอ กำ นึกว่ายังไม่ตาย อ่า เยี่ยม เฮ้ย มึง มึง อื้อหือ สกัง สกังเหรอ เฮ้ย หมา หมา หมายา ยา หมายา หมายา อู้ อู้ หลายตัว หลายตัว ยิง ยิงมัน ยิงมัน เอเจ ยิงมันลูกพ่อ โอ้โห โดนหมาลุม เป็นไงอะมึงตาย อ่า แมน โอ้ เมื่อกี้นี่เกือบหงายเงือบ โอเค let's go man เออ ฉีดไวอาก้าหน่อยนะ ใช้ให้มันเปลืองๆไป ครึ่งหลอดก็เพิ่ม เอ้ย หลอดเดียวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โห มัน เยอะกันจังวะ อ๋อ รถเปล่าๆ อ่า ไหนๆก็ไหนๆ เดินยาวกันเลยแล้วกันนะครับ ดัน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  อ่า วิธีการบุกนะฮะ ลุยแม่งเลยฮะ โอเคนะฮะ ถ้าตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ฐานแดงกันแล้วนะครับ โอเค เหมือนเราจะเห็นคนนะครับ โอเค เราจะค่อยๆ ค่อยๆเข้าไปนะครับ อู้ โจชิงฉือ อ่า What was that? มานี่ มานี่เลย มานี่ อื้อ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวลากศพเพื่อนมาไปก่อน อ่าต้องลากศพเพื่อนมาไปก่อนนะฮะ แล้วก็โยนไปงามๆหนึ่งที อ่า mark เอา mark ไปได้อีกเออเยี่ยมเอาหยิบปืนพกขึ้นมาอีกแล้วปล่อยส่งสัญญาณมันอยู่ไหนวะ ฮะ ปล่อยส่งสัญญาณอยู่ไหนเฮ้ยชุบ อ่ามันก็จะพูดว่าเฮ้ยอะไรอยู่ตรงนั้นอะ What happening นะเราหลบอยู่ในพุ่มไม้นะฮะ อือ man down อุ้ย หน้ากูเลย โอ้อยู่ตรงหน้าเลย
Same as before. We will crush the golden path.
โอเคพอมันเดินมาแล้วก็จะอื้อตายครับตายมันนี่ไอ้หนูมันนี่มันนี่ อ่าแล้วก็ก้มลงไปงามๆครับ เหลืออีกสองตัวนั้นนะฮะ
Okay, I'm going to kill you.
อุ้ย เฮ้ยอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
Moving. Pick it up. No mercy.
เฮ้ยมาแล้วตัวคนหนึ่งเฮ้ยอ้าวชิปแล้วไง เฮ้ยยาด่วนๆเอ้ากำ
We're on our way to you.
มึงตาย เออแมนดาว
We're coming up the road.
ชิปละ อาร์ พี จี พร้อม รถจะมาทางไหน เฮ้ยนั่นไงมาละ <laughs> อือแมสคิวไปไอ้หนู เอ้าไม่โดน กำ
Moving out! Move it! Call yourself a warrior?
อืม headshot ไป มึงอ่าโดนมีดฟันฮะอ่าเอาตีนไปกินโอ้โหห้าในยี่สิบสี่เจ็ดเค ว้าว เย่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  skill up เบย เย่ซื้อของขายของนี่ ammo ซื้อชุดเกราะซื้อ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 นะฮะแบบซาเซนะครับ เออ นะ quick sell ซะเลยแปดหมื่นโอ้ตังพออยู่แล้วนะอ่า งามๆไปหนึ่งทีนะอิสกางนี่ก็ไปนะฮะหมูนี่เก็บเอาไว้ก่อน นะฮะ ก็เอาเป็นว่าก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะสำหรับเกม Far Cry สาม นะฮะ ก็เป็นไงก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะฮะ อาจจะเป็น funny ที่ห่วยแตกนะฮะ แต่ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้